สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการแรนดอมนะคะ หัวข้อ เร็วๆนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณฟูนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณฟู เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ คลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนโสดนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของเขากันก่อนนะคะ ไพ่ตัวตนของคนที่จะทำให้คนที่ดูคลิปนี้ที่เป็นโสดนะคะทำให้ใจฟูนะคะ The Chariot คนคนนี้ชอบเดินทางอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือไม่ก็ชอบท่องเที่ยวนะคะ หรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นคนบุคคลในเครื่องแบบก็ได้ทหารตำรวจนะคะ เป็นสจ๊วตเป็นนักบินก็ได้นะคะ เดินทางนะคะ เป็นไรเดอร์เป็นเซลแมนก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ คนคนนี้ขยันทำงานมากๆ ทำงานหนักนะคะ งานอาจจะเป็นคนที่บ้างานก็ได้นะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ คนที่ทุ่มเทกับเรื่องของงานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนเขามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่หาทางออกทางแก้ไม่เจอ อาจจะทำให้ชีวิตเขาหนักเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะคะ The Hierophant คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี อบอุ่นนะคะ มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ อาจจะเยอะกว่าหลายปีเลยทีเดียวนะคะ The Hierophant นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นผู้ให้นะคะ แต่เขามีปัญหาอยู่นะคะในตอนนี้นะคะ เป็นคนที่ตอนนี้นะคะสรุปนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเดินทาง อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก ตอนนี้เขามีปัญหาที่หาทางออกทางแก้ไม่เจอ แล้วก็เขามีอายุเยอะกว่าคุณ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เขามีพร้อมทุกอย่างด้วยนะคะ การเงินการงานฐานะดีนะคะ คนคนนี้ฐานะดี มีอายุเยอะกว่าคุณหลายปีทีเดียวนะคะ อาจจะมากกว่า 5 ปีนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณฟูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พวกคุณเจอกันแล้วหรือยังนะคะ พวกคุณเคยเจอกันแล้วหรือยัง Two of Cups นะคะ มายืนยันนะคะ The Hermit Nine of Cups Two of Swords เจอกันแล้วแน่ๆเลยนะคะ Two of Cups นะคะ เจอกันแล้วนะคะ แต่ อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ ยังคิดอยู่ที่ยัง เขาเหมือนว่า เขาไม่ได้ผลีผลามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกดีไหมรู้สึกรักไหมรักนะคะแต่เขาเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะความรู้สึกของเขาคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เขายังไม่ผลีผลามเขายังมีความระมัดระวัง ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณกันนะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณ The Emperor มีความมั่นคงนะคะ Five of Swords แต่ว่าบางคนอาจจะมีความอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจนะคะ Eight of Cups แต่ว่ามีความรักมอบให้เต็มเปี่ยม 9 ถ้วยนะคะ บวก1ถ้วยเป็น10ถ้วยพอดีเลยนะคะ พวกคุณคือคู่กันนะคะ เป็น Two of Cups นะคะ เป็นเนื้อคู่กันเลยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง มีจิตใจที่มั่นคงนะคะ นอกจากการเงินการงานจะดีแล้วนะคะ จิตใจก็มีความ มั่นคงอย่างมากเลยนะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นอย่างไรต่อนะคะ Judgment ขออนุญาตเลื่อนไพ่นะคะ Page of Pentacles ว้าว Ten of Cups Five of Cups มาทำไมเนาะ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวนะคะ Judgment เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ที่จริงจังนะคะ เพราะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ก็คือเริ่มคุย เริ่มศึกษากันนะคะ และพวกคุณอยู่ด้วยกันนี้นะคะ การเงินของพวกคุณดีมากๆเลยนะคะ ความรักก็ดีเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะ คนคนนี้นะคะ ปัญหาของเขา ดูแล้วคือ เขาเป็นโสด มานานเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ เขามีพร้อมทุกอย่าง การเงินการงานนะคะเขามี ฐานะที่ดีที่ดีมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาขาด คนข้างกาย เขาอยากมีคนข้างกายเขานะคะ คือเขาซีเรียสมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจริงจังมากเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาก็มาเจอคุณ คนที่เป็นหนึ่งถ้วยสำหรับเขาเข้ามาเติมเต็มเขานะคะ คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรักของเขานะคะ ส่วนการงานของเขานี้นะคะ คือลงตัวแล้วดีแล้วนะคะ พวกคุณอาจจะอยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ มีการไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน มีการที่ต้องเดินทางไปพบเจอกันนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยาย 5 ถ้วยนะคะ ว่า 5 ถ้วยคืออะไร ทำไมคุณมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่ขยาย 5 ถ้วยนะคะ The Hangman เนี่ย คุณมีความวิตกกังวล The Devil Queen of Pentacles King of Cups แต่ดูเหมือนคุณคิดว่า เขาน่ะเหมือนเป็นคนที่บ้างาน ไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ คุณคิดว่าเขาเป็นคนบ้างานชอบทำงานหนักไม่มีเวลาให้กับคุณ คุณก็เลยน้อยใจนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้ใจน้อยนะคะ เรามาดูอนาคตความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันนะคะ อนาคตความสัมพันธ์กับคุณ คุณกับเขานะคะ Seven of Cups Page of Cups King of Pentacles Knight of Pentacles ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ตอนแรกอาจจะ ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้คบกัน ได้พูดคุย ได้ศึกษา ได้เรียนรู้กันนะคะ มันทำให้ความรักของพวกคุณมัน แน่นแฟ้นขึ้น มันมั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดีมากๆเลย พวกคุณส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็พวกคุณน่ะเดินทางนะคะ เดินทางดี เดินทางแล้วได้เงินนะคะ คนคนนี้ต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแน่ๆเลยนะคะ เกิดมาคู่กัน คู่แล้วไม่ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ King of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ คุณก็มี เขาก็มีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มันก็เลยทำให้ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่การส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ Nine of Wands การเดินทางอีกแล้วนะคะ สรุปพวกคุณนะคะ อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ทำให้ต้องมีการเดินทางบ่อยๆ เพื่อที่จะได้ไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่นางฟ้านะคะ Heart to Heart Conversation ไพ่นางฟ้ามาบอกว่าขอให้พวกคุณเปิดใจคุยกัน เปิดใจที่จะเรียนรู้กันนะคะ ขอให้เปิดใจคุยกัน ปัญหาที่มีอยู่นะคะ ขอให้เปิดใจคุยกัน ขอให้เคลียร์ใจกันนะคะ จะได้มีความชัดเจนนะคะ Financial and Career นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่บ้างานมากๆ ทำงานหนักนะคะ จนบางทีคุณน้อยใจนะคะ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนบ่อย แล้วมันทำให้คุณเครียดคิดมากนะคะ Let your friend help you นะคะ ปัญหาที่มีคุณสามารถที่จะปรึกษาเพื่อนของคุณได้ หรือไม่ก็คนคนนี้นะคะ ผ่าน จากการแนะนำของเพื่อนคุณก็ได้ รู้จักกันจากเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อนของคุณแนะนำให้รู้จักกันกับคนคนนี้นะคะ ยังไงคะ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะคะ สมหวังในความรัก มีรักที่ดี รักที่จริงใจนะคะ รักที่ซื่อสัตย์อยู่ครองคู่เคียงข้างกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ มีรักที่ดี มีรักดีๆทุกวันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ